สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องอีกแล้วนะครับ แกะกล่องในที่นี้ไม่ใช่ Dune อีนี่แน่ๆครับเพราะแกะไปแล้วนะฮะแต่วันนี้ที่ผมจะมาแกะนะครับ นั่นคือบอร์ดเกม ก็ไม่ใช่นะฮะ มันคืออัปเกรดครับ <laughs> อัปเกรด Rise of Ix ครับ Dune ครับ ยานครับ อียานลูกกระเจียวนะฮะ ตอนนี้เขาได้ออกมาขายแล้วนะครับ เพิ่งผมเอากล่องหลักเข้ามาเทียบให้ดูเลยนะครับทุกคนว่าไซส์มันใหญ่ขนาดไหนนะคือแม่งโคตรเล็กเลยฮะ เล็กมากทุกคนตอนเห็นครั้งแรกผมรู้สึกแบบกล่องขนมเหรอวะ โอ้โห กล่องลูกอมนะฮะ คืออะไรมันจะเล็กเบอร์นั้นนะฮะ คือ อื้อหือทุกคนครับ เล็กมากครับ เล็กแบบสุดๆไปเลยครับ นี่นะทุกคน ผมกำลังจะทำการแกะกล่องในราคาเอ่อหกร้อยกว่าบาท แล้วนะฮะหกร้อยนะทุกคนหกร้อยเจ็ดเคฮะ ผมบอกเลย ว้าว หมดแล้วนะฮะ หมดแล้วนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน สุดยอดมาก ดูสิฮะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้า สุดยอดเลยทุกคน ยอดเลย ได้ยานมาแล้วนะฮะ ฮาคอนเนนต้องกรีดร้องนะฮะ อะไรคิสต้อง ต้องยอมแพ้พ่ายนะฮะ อะไรวะเนี่ย สุดยอดจริง นี่คือสิ่งที่ฉันจ่ายไปนะฮะ โอ้โห สุดๆเลยทุกคน มันอลังมากครับ มันอลังมาก ทาดา ผมให้เวลาตัวเองประมาณแป๊บหนึ่ง โอ้โห นี่คือ นี่คืออัปเกรด ที่คุณมึงไม่ให้มาในกล่อง เพื่อนะฮะ และผมเลยมีตัวเปรียบเทียบนะครับทุกคน นี่คือ Dreadnought นะครับ อัปเกรดจาก Bareboard นะครับ ที่โคกับ Expansion Studio นะครับ ที่พี่แกเขาแถมให้ผมนะตอนนั้น <coughs> เอ้ย ไม่ซื้อ ใช่ไหมแถมจะซื้อว่าจำไม่ได้ เทียบกันนะทุกคน โอ้โห นี่นะ โอ้โห ดูสิครับทุกคนครับ คือมันความอลังมันทำให้มันต่างกันขนาดนี้ฮะ อือหือ ดูสิครับทุกคนถึงยานจะซ้ำๆกันนะ แต่แต่มันได้อะผมบอกเลยมันได้อะมันได้กว่าเยอะเลยนะฮะ คือ ความต่างฮะ ความต่าง โอเคแหละ อันนี้คุณยัดใส่กล่องนี้ได้ อันนี้คุณยัดไม่ได้ ผมมองด้วยสองปัจจัยนั้นนะ เนี่ยนะทุกคน ยานสวยต่างกันเยอะเลย ดูดิ ดูดิ โอ้โห ผมแบบ ได้แค่นี้จริงๆเหรอ ขี้เกียจเนี่ย โอ้โห ทุกคน สุดยอดเลย แค่นี้เราเขาก็เรียกทรัพย์กับเราได้นะฮะ นี่นะฮะ อ่ะ ผมคลิปมันมันสั้นเกิน มันสั้นเกินฮะ ผมต้องทำให้มันมีอะไรหน่อย อ่ะ ผมจะแกะกล่องให้ทุกคนดู โอ้โห นี่นะฮะ กล่องรวมของเรานะฮะ รวมไม่สุดนะฮะ รวมไม่สุด รวมบ้ารวมบอเลยนะฮะ อื้อหือ นี่ฮะ กล่องใส่นะครับ บอร์ดนะครับ กระดานนะครับ นี่นะฮะ โอ้ออกแบบมาดีนะฮะ ใส่ได้หมดเลยนะ อ่ะ แกะ แกะออกมา อือหือ พูดตรงๆนะทุกคน แทบไม่ได้เล่นเลย จริง แทบไม่ได้เล่นเลย เกมดีมากนะครับ แต่ว่าเริ่มขี้เกียจเล่น นี่ทุกคนใส่เข้าไปในช่อง โอ้โห ออกแบบมาดีมากครับ ใส่พอดีช่องเลย แค่นี้แหละครับ แค่นี้เลยทุกคน นี่คือสิ่งที่เราจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่พวกเราควรจะได้หรือเปล่า ต้องลองพิจารณาดูนะฮะ ค่ายนี้นะฮะ ทำแบบนี้นะฮะ โอ้โห ค่ายอะไรวะ ฮะ ค่ายอะไรเนี่ย ขอตรวจดิ ไหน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  ค่ายนี้ค่ายอะไร เขาไม่ใส่ชื่อค่ายไว้นะฮะ จำไม่ได้นะ ค่ายอะไรนะฮะ ค่ายนี้แสบซวงจริงนะฮะ มาขายทยอยขายทยอยขายเลย น่าเกลียดมากนะฮะ นี่ไงค่ายอะไรเนี่ย ค่าย Legendary เหรอ ไม่ใช่แล้ว The Wolf นะครับ The Wolf ไปทำแอปต่อไปนะพี่ ผมจำ The Wolf ได้แต่ค่ายทำแอปนะ เออ โอ้โห อ่ะ เสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละทุกคน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็เป็นตัวเลือกตัดสินใจเพิ่มนะครับ ว่าคุณอยากจะซื้อยานลำใหญ่ๆกับยาน Official นะฮะ ว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันเนาะ ส่วนตัวผมก็มีทั้งสองแบบนะฮะ น่าจะซื้อ ซื้อประมาณห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละผมซื้อ ซื้อแหละ ซื้อแหละนะครับ แล้วก็มีพวก upgrade token อะไรก็ลองติดต่อทางร้านแบร์บอลดูได้นะฮะ ก็รู้สึกดีต่อใจนะครับ ดีต่อใจมี upgrade token แล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม